บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับวิธีแก้อาการท้องผูก ทั้งการกดจุดและดื่มน้ำผึ้งน้ำมะขาม ล้างอุจจาระตกค้างในลำไส้ให้สะอาดอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า คลิปแนะนำวิธีกดจุดบอกลาท้องผูกจริงหรือ
แค่มีส่วนจริง จุดนี้มันถือว่าเป็นจุดของพลังชีวิต การกดจุดนี้การที่ใช้จุดนี้อย่างถูกต้องเนี่ยบางทีมันก็ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง ช่วยกระตุ้นระบบสืบพันธุ์ระบบขับถ่าย แต่ทีนี้ว่าไม่ใช่อย่างที่เขาบอกกดปั๊บถ่ายได้เลยอย่างนั้นมันก็เกินไป ถ้าทานอาหารที่เส้นใยน้อย คุณไม่ทานผักไฟเบอร์มันน้อยมันจะเอาอะไรมาถ่าย
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนการกดจุดช่วยกระตุ้นได้ก็จริง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีวินัยในการขับถ่าย รวมถึงการกินอาหารที่มีไฟเบอร์หรือกากใยสูง อย่างเช่นผักผลไม้ก็จะช่วยให้ถ่ายได้คล่อง และได้ผลที่ชัดเจนกว่าครับ อันดับที่ สี่ ท้องผูกให้ดื่มน้ำผึ้งและน้ำมะขามจริงหรือ
ใช้ได้ค่ะ โดยสรรพคุณของมะขามเองเนี่ยเป็นยาระบายอยู่แล้ว มะขามอย่างเดียวเนี่ยทำให้ลำไส้เกิดการเคลื่อนตัว มันก็จะลดอาการท้องผูกได้ แล้วมีการเติมน้ำผึ้งมา เนื่องจากว่ามะขามค่อนข้างเปรี้ยว การเติมน้ำผึ้งก็จะทำให้รสชาติดีมากขึ้น แล้วทำให้ทานได้ง่ายมากขึ้น
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้นะครับ สูตรเครื่องดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำมะขามสามารถทำได้ไม่อันตราย อย่างไรก็ตามไม่ควรทำต่อเนื่อง เพราะร่างกายอาจติดนิสัยไม่ยอมอุจจาระเมื่อไม่มีรสเปรี้ยวไปกระตุ้นการขับถ่าย ควรทำแต่พอดีนะครับ อันดับที่ สาม ท้องผูกไม่ขับถ่ายนาน ทำให้ลำไส้เน่าจริงหรือ
เป็นไปได้ครับ แต่มีโอกาสน้อยมากครับ น่าจะเป็น fecal impaction หรือภาวะอุจจาระแข็งจนอุดตันลำไส้ ภาวะนี้เนี่ยมันจะเกิดจากการที่เรามีท้องผูกเป็นระยะเวลานานนะครับ อุจจาระสะสมเยอะจนสุดท้ายเนี่ยลำไส้ใหญ่เราเนี่ยก็จะดูดน้ำทำให้อุจจาระเหล่านี้เนี่ยแข็งขึ้นเรื่อยๆ จนมันไปกดตัวลำไส้ใหญ่ทำให้มีการอักเสบขาดเลือด และเป็นแผลจนอาจทะลุตามมาได้ครับ จนทำให้ต้องมีการผ่าตัดฉุกเฉินดังในผู้ป่วยรายนี้
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้นะครับ ท้องผูกไม่ขับถ่ายนานๆ ลำไส้ใหญ่จะดูดน้ำดูดเกลือแร่จากกากอาหาร ทำให้อุจจาระแข็งขึ้น และก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้ ดังนั้นหากมีอาการท้องผูกควรรีบปรึกษาแพทย์ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เพื่อลดความเสี่ยงจากอันตรายที่อาจจะเกิดได้นะครับ อันดับที่ สอง สูตรอาหารดีท็อกซ์ล้างลำไส้จริงหรือ สูตรแรกน้ำเปล่าผสมแมงลักหรือเมล็ดเจีย
การที่เราดื่มก่อนนอนหรือช่วงเช้า การขับถ่ายตอนเช้าเนี่ยสามารถเป็นไปได้ง่ายขึ้นครับ
สูตรสอง น้ำเปล่ามะนาวและเกลือ
น้ำเปล่าจำเป็นในการขับถ่ายตามปกติ มะนาวแล้วก็อาหารที่มีรสเปรี้ยวก็จะกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ แต่อย่างไรก็ตามมะนาวนั้นมีความเป็นกรดสูง ผู้ที่มีโรคกระเพาะหรือมีกรดไหลย้อนอาจทำให้อาการเหล่านั้นแย่ลง
สูตรสาม โยเกิร์ต นมสด น้ำผึ้งมะนาว
ก็อาจจะช่วยระบายได้เฉพาะคนที่ขาดเอนไซม์ย่อยน้ำตาลในนมวัว ข้อมูลหลายๆส่วนอาจจะไม่ตรงไปตรงมา ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะแชร์ต่อ เราก็ควรจะขับถ่ายประจำตามธรรมชาติแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับ สูตรดังกล่าวอาจช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้บ้าง อย่างไรก็ตามการกินผักผลไม้ธัญพืช และการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการก็ยังเป็นส่วนที่สำคัญ และไม่ควรละเลยนะครับ และอันดับที่หนึ่ง เตือนระวังอุจจาระตกค้างจาก ห้า สาเหตุจริงหรือ
อุจจาระในลำไส้ยังไม่ถึงสิบกิโลหรอกน้ำหนักไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่รู้ใครเขียนแล้วมาอ้างปกติการผ่าศพจะต้องมีอุจจาระอยู่เป็นเรื่องธรรมดา
เขาบอกอุจจาระที่ตกค้างจะเกาะตามลำไส้เหรอครับ
ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเนื้ออุจจาระนั้นจะไม่เกาะติดอยู่กับผนังลำไส้ใหญ่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อุจจาระตกค้างน่าจะเป็นกลุ่มอาการที่เรียกว่าท้องผูกนั่นเองครับ
ภาวะอุจจาระตกค้างไม่ใช่เป็นศัพท์ทางแพทย์เลย
ผู้ที่มีอาการท้องผูกการที่เรารับประทานน้ำรับประทานกากใยอาหาร และการที่เราออกกำลังกายเนี่ยอาจจะช่วยให้อุจจาระที่ค้างค้างมันออกมาได้ สมดุลของลำไส้กลับคืนมา
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะหลายสาเหตุที่กล่าวมานั้นเป็นการอ้างโดยไม่มีข้อมูลทางการแพทย์รองรับ ภาวะอุจจาระตกค้างไม่มีอยู่จริง หากจะมีก็เป็นอาการท้องผูกหรือการถ่ายไม่ออกนานๆ ซึ่งวิธีแก้ที่ตรงจุดก็คือการเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และสร้างวินัยในการขับถ่ายครับท้องผูกปัญหากวนใจที่สร้างความทรมานจนหลายคนต้องค้นหาวิธีรักษา อย่างไรก็ตามสูตรทั้งหลายที่ว่าดีอาจไม่ดีเท่ากับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ดูแลร่างกายให้เหมาะสม ย่อมป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจตามมาได้ครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา แอท sure and share
มีสติในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ใช้ความคิดวิจารณญาณในการวิเคราะห์ข่าว สังคมไทยปลอดภัย คนไทยชัวร์ก่อนแชร์
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม